เนยทำก่อน แพ่เราชามมาอีกใบหนึงลูกเอามาให้น้องให้น้องกินปลา
เดี๋ยวจะทำให้กิน เมี่ยงปลา ตำน้ำพริก ทำเป็นอยู่
เอออ่ะเอาบ้างเอ้ย เอาให้พี่เนยเอาให้
เอาแล้วปลานะ
อืม หอม
หอม
หอมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันไหนพี่เนยให้ว่าตอนน่ะคือโมเดลเถอะน่ะ
กินกินไหม เอา
ปะโท
ไม่ใช่กินไหม
ปะโท โอ้ ว้าว อืม ก็อยาก อืมกินได้
ดูทำไมเนี่ย
โอ้โห
ใช่จริง
อ้ำ
พอดีแหละน้ำพริกโอเคเข้า
นะ กินทำไม ตักขยะไหนมาได้ ตักเนื้อไหนแกโอ้มีฟัน
ปลามันก็มีแต่เนื้อแล้วค่ะ ก็จะไปตักกลางให้กิน
<laughs>
แต่เมื่อคืนเหรอดิ ทั้งแม่ทั้งลูกนะ
เออว่ะเนาะ เอ้ากูคิดว่าจะมึงถอดมันฟ้ากูก็
อีแพอีหนูทอดมันแล้วอีแพบอกพี่เนยมันทอดแน่ตะตันแป๊บนึงโอ้ทอดมันเหรอ
ถอดมัน
เออกูทอดมันนะ
มันเจอ
แม่มาแกมึงทอดมันแน่ทอดเป็นไฟแน่ คือคนละเมิน
เอาไฟไหนถอด
นาง
เอาไฟไหนถอด
บริษัทนี้ว่ามีดอกมันทอดไหน เอาเดินผ่านเขาห้องเมื่อกี้นั่งที่หน้าห้องเนี่ยที่เห็นอยู่
กูคิดว่าจะมึงอยู่ข้างนอกไงได้ยินเสียงน่ะ หลอนเนี่ย
เนยไปไหนเหรอ
มันคนละมือแบบเอาคืน
แม่ทั้งลูก เป็นไอ้ลูกอะไร
เอา
มาผ่าน
เป็นไอ้อยู่ในเลย
เดี๋ยวจะสวดมนต์ยาย
จะเอาผิดนะ
เอาเอา
อ๋อมันจะกินอ่ะ
เอา
มันมากินดอกนะ
จะปูให้ผิด
ยองยองยองจะไม่เอาให้อันนั้นพักไว้แต่ลูกเอาพักไว้เอาพักไว้เออเอา
เอา พริกนี่จ้ะ มาหาแม่ฟังนี่มามาหาแม่นี่ลูกมานี่มา
อือหือ
ลูกมา ลูกมาเร็วลูกมาหาแม่นี่
มันเปื่อนมันเป็นยังไง
ลูกมาเดี๋ยวอะไรลูกมา
อือหือ
เอาเนี่ย เอามาจะเอาอะไรเอาไปเอา
โอ้โห อร่อยไหมครับ
เอาเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
อร่อยไหมครับอ๋อเนี่ยปลามาหนึ่ง
ฉีกฉีกฉีกนี่ต้องคอยมาล้างมือเอา
อยู่นะ
อาบน้ำแล้ว นี่เนี่ยตูนโต๊ด
เอาตัวตัวแบบ เอา นี่ก็พักนี่นะอร่อย ไหนช้อนมาจ้ะ ช้อน โอ้ยเดี๋ยวจะ
มาที่เลยอ่ะ
เอาอะไรเอาอะไรเอาหยิบเอาเอาเอามา อืม อ๋อเดี๋ยว
ก็คืออาบน้ำ
แล้วน้ำโค้กนี่
อืมแล้วก็ละจักลองเอาให้มันดู
หัว
อืม
อืม
เรียบร้อย
พอยังเดี๋ยวคอยแม่จะไปขนาดพี่แพน
ไอ้กินข้าวไอ้
ไปหาพี่แพนเด้อ
เรียกไอ้กินข้าวไป
ไปเดี๋ยวไอ้กินเข้าไป ไปเอากันนะ
เดี๋ยวไอ้กินข้าวป่ะ ไอ้กินข้าวเด้อ
จะบอกไอ้มากินข้าวไอ้ข้าว ไอ้กินข้าวเหรอ พริกถั่ว
ไอ้กินข้าวไอ้
นี่เด้แม่เอานี่ออก
อ๋อ
แม่นี่แหละ
ช่วย อยู่ในกลางห้อง
อย่าเด่นพอ
แต่ก่อนเรียนว่า ช่วย
ได้แค่นี้เลย
แบ่งมันอ่ะ
ไม่ยัง
ไอ้สาวทำ
เราไปหายายไป โอ้เก่ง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  เฮ้ยยายไปไหนอ่ะยายไปดูไอ้หลง
ได้ไปดู
โยยายเอาข้าวให้หลงกินนะ เออเอานี่ไปให้หลงนะอะ เอาไปให้
ยายว่า
จุ๊บยังจุ๊บไป บายบาย บายบาย <laughs> อะไรอ่ะเจ๊ฟันเหรอ เจ๊ฟันเหรอเฮ้ย อายอาย อาย
Good.
ฮะ
ยัง
รู้ยังใครรู้ยัง ใครรู้ยัง อายอาย
เรื่อง
รู้ยังใครไม่รู้
เรื่อง
ก็เอ๋ยก็ไก่
เจ้า
ก็เอ๋ยก็ไก่ยังก็เอ๋ยก็ไก่
ไก่แล้ว
ก็ไข่ในเล้า ขอขวดของเรา
จริงเหรอ
มันหน่อยลองเพลง
เรียกเธอ ยายเปิดตัว
หยิบไปให้
ลิง ลิงปีนต้นหม่อน
เป็นลิง
ซองยองขี่ด้วยน่ะ ขี่นะแล้วมันก็จะพาอาบน้ำ
ต่างกู
ฝนมาแล้วเว้ย
นี่ไง
อ้าวเก่งเก่ง วันนี้ทองยองกินโจ๊กนะคะทุกคน ใส่ขิงด้วยใส่หมูสับด้วยอ่ะตูนกินไหม อ้ามเก่ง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  จองยุน จองยุนมากินแล้ว จองยุนมากินแล้วเกี้ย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 ว มา อายง อ้ำ หนูน้ำลายเต็มเลยน้ำลายเต็มเลยเอ้า
อายุเก่า
อ่ะมา ไม่เอาดอกมะม่วงอ่ะเอาทิ้งตะกาตะ
อาวิจาวา
ไม่เอาดอก กินข้าวดีกว่าเนาะ กินข้าวเยอะๆ
อายุ อายุ
ให้หลง ให้ไปให้หลงมานอนโอ้ตูนเก่งยงอ่ะอายองอ่ะ โอ้โห เก่งเก่งเก่ง เก่งจังเลย ยุนหิวน้ำหรือเปล่าจองยุนหิวน้ำหรือเปล่าเอาน้ำให้น้อง อ่ะทองยองอ่ะ อ่ะ อ้ำว้าวเก่งจังเลย อยู่นะ อ่ะ อ้ำ ตูนมาแล้ว ตูนมาแล้ว ตูน อ้ำ ยองอ่ะ ยอง อ้ำโอ้เก่งจังเลย ตูนนะ อ้ำโอ้เก่งจังเลยตบมือตบมือตบมือเฮ้ยยุน โอ้ย ยายเดินไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เบ้เบ้เบ้ ฝนจะมามืดตึ๊บเลยนะ ฝ่ามืดตึ๊บเลย โอ้หลงนะ หลงยังเลยกันนอกนะ
มาลูกเข้ามาเลยน่ะ
มาเข้าบ้านปิดประตูซะ
ไป
ยองนี่ฮะเอ้า แล้วคำกินก็ปลาอีกอันนี้กินข้าวต้มให้อิ่มไปก่อนอะ
พี่นมเอาใส่
มันอร่อยจะนี่มาม่าเพชรเกาหลี
มะม่วงหาวมะนาวโหเจ้าน่ะ
ไหนทำดีๆดู มันอร่อยจะนี่แพน
อร่อ
เคยกินยัง
ย เคย
หนูเคยกินหรอก
มันเป็นยังไง
มันเผ็ด
อืม